โอ้โหเจโบทอยมาเรามาพร้อมกัน โอ้ยแรกๆผมเกลียดเขามากเลยนะ บ่นทุกวันอ่ะ
อืมๆ
อืม
บ่นผมทุกวันอ่ะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้เรื่องไงนะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ผมก็คิดอย่างเงี้ยเหี้ยอะไรของมึงวะน่ารำคาญชิบหาย
<laughs>
<chuckles>
อืม
เออ
มันบ่นผมทุกวันอ่ะ
อืม
โอ้โหจนแต่
อืม
อืมๆ
ว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาก็เห็น ว่าเราสามารถที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นได้อะไรเงี้ย เขาก็
อืม
อืม
พัฒนาเราหลายๆเรื่องนะแบบ ไม่ว่าจะเป็น vision ที่เขาเรียกว่าอะไร มุมมองมากขึ้นมุมมองในการเล่น
อืม
อืม
ฟุตบอลมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีมุมมองที่อีกระดับหนึ่ง
ครับ
เพราะถ้าเจไม่ยอมรับใครนี่คือไม่คุยด้วยนะเห็นอย่างเงี้ยคือเขา
อืม อืม
อืม
เป็นคนที่
อืม
โอ้โหโคตรชาตินิยมอะเจสุดๆเลย
ยิ่ง ยิ่งด่ายิ่งรักใช่ไหม
คือเรามาสนิทกันช่วงหลังปี 2018 หลังจากนั้นเริ่มสนิทกันแล้ว
อืมอืม
ก็เริ่ม และเป็นผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวที่เล่นเข้าขาผมมากที่สุดสมมุติแบบไม่ต้องมองอ่ะแต่รู้ว่าอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
และคือเขาเป็นคนที่โอ้โหเขาเก่งจริงคมมากเป็นกองหน้าที่เก่งมาก
อืม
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 อือฮึ
พัก
เขา
มงหัวจับบอลครองบอลจ่ายบอลอะไรเงี้ย
เออ อะฮะ
เขา เขาเปลี่ยนมุมมองเจยังไงบ้างเจโบทอยเปลี่ยนมุมมองเจชนาธิปยังไงบ้าง
ก็ คือ แฟนบอล เขาเรียกอะไรคนไทยอ่ะคิดว่าการเลี้ยงฟุตบอลเก่งอ่ะ คือเป็นนักฟุตบอลที่เก่งนึกออกป่ะตอนอยู่ไทยอ่ะ
อืม
อืม
ผมก็มีเวลาจับเลี้ยงคิดจ่ายถูกไหมครับ
อืม
อืมอืม
เพราะฟุตบอลมันช้าแต่พอมาอยู่ที่เนี่ย
อืม
สังเกตมันไม่มีใครมาเลี้ยง 2-3 จ่ายอยู่ที่นี่จับปุ๊บจ่ายให้วิ่งขยับ
อืม
กลายเป็นว่า 1มันจะทำให้เจเล่นง่ายกองหน้าเล่นง่ายด้วยเพราะเราจับปุ๊บจ่ายเลย
อืม อืม
มันทำให้เขาไม่ต้องเสียจังหวะเยอะ
อืม
ไปแรกๆเราก็จับคิดแล้วค่อยส่งถูกไหมฮะเพราะเราไม่ชินกับฟุตบอลที่มันไวจนกว่าเราจะปรับตัวได้
อืม อืม อืม
เนี่ยแหละ
อืม
อืม
เพราะ พี่กลับไปดูบอลไทยแต่ผมไม่ค่อยดูนะก็ดูบ้างอะไรเงี้ย คือหลายๆทีมก็ไม่มีหรอกเล่นจังหวะเดียวไม่มีผมบอกเลยไม่มีจับ
อืม
เลี้ยงให้ คิดก่อนแล้วค่อยส่งจะไม่ค่อยมี
อา
third man running มาเซตบอลแบบเข้าทำแบบ one two แบบ third man running เข้าทำไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่ก็
อืม
อืม
ต่างชาติพลิก จ่ายไปเอายิงเองอะไรเงี้ย เพราะว่าคนไทยก็ยังก็สุดท้ายก็ต้องยังพึ่งแบบกองหน้าต่างชาติอยู่ให้ต่างชาติแบกอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ที่ญี่ปุ่นบางทีมันเล่นมาใช้ระบบ
อือฮึ
เกือบทุกทีมอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
เพราะ บางทีมแบบพวกต่างชาติเล่นไม่ได้ก็นั่ง
อืมอืม
เพราะว่าไม่เข้าระบบกับเขามันจะเป็นแบบนี้มากกว่า